ใครไม่อยากเป็นงูสวัดตุ่มใสแบบนี้ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ งูสวัดนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับอีสุกอีใสค่ะ เวลาที่เราเป็นอีสุกอีใสพอหายแล้วใช่ไหมคะ เชื้ออีสุกอีใสอะค่ะ เกิดจากเชื้อไวรัส varicella zoster virus จะมาฝังอยู่ที่ปมประสาทค่ะทำให้เรามีลักษณะของตุ่มใสขึ้นที่บริเวณครึ่งของลำตัวหรือครึ่งของใบหน้าได้นะคะ อาจจะเป็นตุ่มแดงๆมาก่อนและตามด้วยตุ่มใสนะคะ เวลาที่เราแสดงอาการของงูสวัดเกิดจากเราภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ เช่นเครียด นอนไม่พอ นอนหลับน้อย หรือแม้กระทั่งได้ยากดภูมิ หรือคนที่เป็นโรคประจำตัวเบาหวาน โรคไต หรือโรคข้อที่ได้รับยากดภูมิต่างๆ หรือคนที่เป็นโรคมะเร็งได้รับยาเคมีบำบัดหรือปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ เพราะฉะนั้นงูสวัดเวลาเป็นนะคะ จะปวดแสบตามปมรากประสาทมากนะคะ หรือแม้กระทั่งขึ้นที่บริเวณตา มีแผลที่จอประสาทตานะคะทำให้มีโอกาสตาบอดได้นะคะ มีภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญของงูสวัดนะคะทำให้เป็นสโตรก เป็นเส้นเลือดสมองตีบได้นะคะ และทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นงูสวัดเกิดภาวะแทรกซ้อนก็จะอันตรายมากโดยเฉพาะอาการที่ปวดแสบตามปลายเส้นประสาทที่เกิดข้างลำตัวนะคะ มีคำถามจากที่บ้านค่ะ เป็นงูสวัดรอบตัวเสียชีวิตไหม อ่า ไม่ถึงขนาดเสียชีวิตนะคะ ไม่เป็นความจริงนะคะ การที่เกิดผื่นรอบตัวเกิดจากว่างูสวัดสามารถเป็นได้ข้างซ้ายข้างขวา และสามารถเกิดรอบตัวได้ในคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ เช่น คนที่กินยากดภูมิหรือว่ามีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้นะคะสำคัญคือเราจะรักษายังไงให้รีบไปพบคุณหมอถ้าเป็นงูสวัดนะคะ เพราะถ้ารีบทานยาต้านไวรัสงูสวัดนะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือภายใน สาม วันนะคะ มีโอกาสที่ลดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวที่คุณหมอกล่าวไว้ และลดโอกาสที่จะปวดตามเส้นประสาทได้เลยค่ะ สำคัญเราจะป้องกันยังไงล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้ของแยกกันเลยนะคะ เพราะว่างูสวัดติดต่อด้วยโดยการสัมผัสนะคะ สัมผัสตุ่ม สัมผัสผื่น และ สามารถที่จะไอจามรับเชื้อไวรัสเข้าทางเดินหายใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีบพบคุณหมอนะคะ วิธีการป้องกันไม่ให้เป็นงูสวัดนะคะ คือวัคซีนป้องกันงูสวัดรุ่นใหม่ค่ะ เป็นวัคซีนที่ไม่เป็นเชื้อเป็นนะคะ มีความปลอดภัยสูง สามารถฉีดได้ที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ฉีด สอง เข็ม ห่างกัน สองถึงหก เดือนนะคะ เพราะว่าในคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเก้าในสิบคนมีโอกาสที่จะเป็นงูสวัดได้สูงเลยค่ะ เพราะว่าเคยเป็นอีสุกอีใสมาก่อนนะคะ และสำคัญคืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเคยเป็นงูสวัดเป็นไปไหนหาย เครียดนอนไม่หลับพักผ่อนน้อยมีโอกาสเป็นงูสวัดสูง สามารถมารับวัคซีนได้ สอง เข็มห่างกันประมาณ สอง เดือนได้ค่ะ วัคซีนที่ไม่เป็นเชื้อเป็นมีความปลอดภัยสูงนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คำถามจากที่บ้านนะคะว่าถ้าเป็นงูสวัดแล้วสามารถฉีดวัคซีนได้ไหม ถ้าเป็นงูสวัดแล้วหลังจากหายนะคะหกเดือนขึ้นไปสามารถรับวัคซีนงูสวัดได้เป็นวัคซีนรุ่นใหม่นะคะสองเข็มห่างกัน สองถึงหก เดือนนะคะ แล้วถ้าใครเคยฉีดวัคซีนรุ่นเก่าที่เป็นวัคซีนเชื้อเป็นสามารถรับวัคซีนรุ่นใหม่ได้ไหมคำตอบก็คือสามารถรับได้ห่างจากวัคซีนที่เป็นเชื้อเป็นสองเดือนขึ้นไปนะคะ ฉีดสองเข็มในวัคซีนรุ่นใหม่ห่างกัน สองถึงหก เดือนนะคะค่ะงั้นถ้าใครไม่อยากเป็นตุ่มใสแบบนี้ปวดปลายเส้นประสาทบางคนขยับตัวไม่ได้เลยปวดหัวมากนะคะ แนะนำว่าให้รีบมาพบคุณหมอหรือขอคำปรึกษาคุณหมอได้นะคะ ติดต่อได้ทางช่องไบโอ ใครชอบก็กดเซฟกดแชร์ให้เพื่อนกดติดตามกันไว้ได้ค่ะ ใครมีคำถามก็ inbox มานะคะ สวัสดีค่ะ